สวัสดียามค่ำคืนค่ะ ยังเรียกค่ำคืนได้อยู่ <laughs> แต่ที่จริงก็ตื่นตั้งนานละ รอ ไม่งั้นมันจะ อู้ นู่นค่ะ พระจันทร์อยู่นู่นค่ะ ทะลุต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ยังทัน <laughs> ยังพอทัน <laughs> อุ่นค่ะ อบอุ่นค่ะ อุ่นๆ <laughs> คลุมหัวด้วย ผิงเท้า อุ่น สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ อ้าว อังคารแล้วว่าพุธเนี่ย วันนี้ลูกหยุดค่ะ อ้อ คืนนี้ทำงานแล้วมั้ง <coughs> คืนนี้ทำงานแล้วค่ะ วันพุธแล้วมั้งเนี่ย วันนี้วันพุธค่ะ 24 ค่ะ 24 วันพุธ เมื่อวานเย็นก็ได้ของหวานของว่าง ต้มฟักทองต้มกะทิ ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็เริ่มซื้อข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะหุงข้าวกินเองแล้วค่ะ กินข้าวเจ้าแล้วค่ะ ขอหยุดข้าวนึ่งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาหมอละ <laughs> ต้องหัดกินข้าวเจ้าอีกละ หยุดไปหลายวัน แต่น้องเขยก็ซื้อให้ทั้งข้าวนึ่งข้าวเจ้า ผิงไฟด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ความสุขของเราค่ะ เกิดมาจากพ่อแม่เดียวกัน พี่สาวไม่ชอบผิงไฟ ไม่ชอบควัน ไม่ชอบอะไรที่เราทำ พี่ไม่ชอบทั้งนั้น แม้แต่เราทำคลิปถ่ายคลิปพี่ก็ไม่ชอบ พี่เขาชอบสะอาด ต้องเป๊ะ ไม่ชอบอยู่กับฝุ่นกับควันเหมือนเรา <laughs> โอ้ เราตื่นเช้ามาต้องอยู่กับหน้าหนาวนะคะ หน้าร้อนก็รดน้ำ <laughs> สปริงเกอร์ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> นั่นในกระท่อมแม่ม่ายของเรา